รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนน้ำตกเอราวัณว่างวันไหนไปวันนั้นได้เลยนะ <laughs> จะบอกให้กาญจนบุรี
น้ำตกเอราวัณ
อยู่จังหวัด
กาญจนบุรี
สาวเมืองกาญนั้นใจแสนซื่อ
น้ำตกเอราวัณ
มาแล้ว
ไม่ผิดหวัง
มนุษย์ขาดน้ำไม่ได้ฉันใด มนุษย์ก็จะขาดการเดินทางการท่องเที่ยวไม่ได้ฉันนั้น
อุทยานเนี่ยนะเป็นเบอร์หนึ่งของกาญจนบุรีไหมครับ
ใช่ค่ะ อุทยานของเรานะคะ อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะคะ เป็นอันดับหนึ่งของกาญจนบุรีค่ะ
น้ำตกเอราวัณเป็นอีกสายน้ำหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
น้ำตก วิหกโบกบินหลากหลาย อีกผลไม้ เรียง
น้ำมันมาจากไหน
น้ำมาจากตาน้ำข้างบนนะคะ ชื่อของเอราวัณนะคะมาจากชั้น 7 ก็คือเวลาที่ฝนตกหนักอะค่ะ หัวช้างจะแตกเป็นช้างสามเสียนค่ะ จะเป็นสีขาว ค่ะ เราเลยเรียกว่าช้างสามเสียนค่ะ
น้ำตกนี้มีความสูงถึง 7 ชั้น
จะแนะนำให้มาช่วงหน้าหนาวอะค่ะ ต้นหนาวปลายฝนนะคะ จะดีมากเลย
จะเห็นหัวช้าง
ใช่ค่ะ จะมาเห็นหัวช้างค่ะ แล้วก็จะเห็นน้ำสีเป็น emerald color ค่ะ
จากชั้นล่างสุดถึงชั้นสูงสุดรวม 1,500 เมตร หรือประมาณกิโลครึ่ง
อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีณบ้านเลขที่74จำได้
If you come from Europe, it's like a completely different culture, and I really, really love it. If you have some time, you can like really get into all of this, and it's really, really something, really beautiful.
น้ำตกสายนี้ที่สุดไหลไปลงแม่น้ำแควใหญ่
รู้สึกไงที่เรามาช่วยปกป้องทรัพยากรของชาติตรงนี้ไว้ชั่วลูกหลาน
ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้ทำงานในหน้าที่นี้ก็ชอบด้วยครับ อยากให้ผืนป่าสวยแบบนี้ตลอด
น้ำตกเอราวัณชั้นสูงสุด รูปร่างคล้ายหัวช้าง หรือเสียนของช้างสามเสียน
กลัวไหมเกรงไหมบางทีมันมีจันห้าวมีไอ้เครื่องมือดักสัตว์เราไปอาจจะโดนได้
มีครับมีกลัวกันบ้างครับ แต่ว่าเราก็ทำตามหน้าที่
นะ
ครับทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ
เนาะ
น้ำตกเอราวัณเกิดจากลำห้วยม่องไล่บนเทือกเขาสลอม
เมืองนั้นมีความสิ่งวิไล
ประทับใจไหม
ประทับใจครับ
อันนี้ลูกเป็นไงลูก
ประทับใจค่ะ
เนาะ คุณพี่ครับ
ค่ะชอบค่ะสวยดี
ยินดีด้วย
ค่ะยินดีด้วย
เป็นไงลูก
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ชื่อสถานที่ต่างๆล้วนเป็นภาษาของชนเผ่าขณะที่นักท่องเที่ยววันนั้นที่พบเจอส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยและกลุ่มของชาวต่างชาติคือเอียตรดินหรืออินตรเดียนั่นเอง
ไปถึงที่ไหน
ชั้น 4
อ๋อขนาดยักษ์ยังเหนื่อยเลยฮะหันหลังดูหน่อยหันหลัง นี่ฮะยักษ์
น้ำตกสูง7ชั้นท่านก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมด้วยแต่รับรองไม่ผิดหวังนอนอแน่นอน
ผู้คนให้ความสนใจน้ำตกเบอร์หนึ่งนี้มากน้อยแค่ไหน
สนใจมากเลยครับก็มีความชอบในการเข้ามาเล่นมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติครับเข้ามาเล่น
อินเดียเอเชียยุโรปมากันหมด
มากันหมดเลย
น้ำตกเอราวัณ
อำเภอ
ศรีสวัสดิ์
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าน้ำมีคนมีน้ำสิ้นชีวิตศูนย์ซึ่งน้ำตกเอราวัณก็จะอยู่คู่เมืองไทยตลอดไปเช่นกันครับ
นี่คืออีกมนต์เสน่ห์ของจังหวัด
กาญจนบุรี
เหนือล่องใต้พันไปผ่านมาวันนี้ตัวข้าได้มาเมืองกาญดินแดนตะวันตกไม่มีช้ำพกทินนี่สถานมีแต่โตและเบ่งบาน อัปเกรดทุกด้านกาญจนบุรี
ข่าวดีๆกับพี่คำรณมีโอกาสไป มีโอกาสเที่ยวเที่ยวซะน้ำตกที่อยู่ในใจของเราน้ำตกเอราวัณกาญจนบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
วันนี้ตัวข้าได้มาเมืองกาญดินแดนตะวันตกไม่มีช้ำพกทินนี่สถาน